สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เฮามาผจญภัยกันนะครับ ตอนนี้เฮากำลังอยู่ อันนั้นผจญหยังนั่นน่ะ ผจญเกม โอ้ นู่น เป็นคู่ เป็นคู่ เอา อันนี้ก็คู่องุ่นคู่กับส้มโอ เอา แม่มาลีคู่กับหยังครับ คุณยาย โอ้ กำลังเฮ็ดหยังครับนี่ เบิ่งเด้อ เบิ่ง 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 พี่น้อง วุ้น มาเด้อพี่น้อง ต้มหอย ครับ เบิ่งเสบียงเคียงครัวเฮา เอาผัก หมากนาวก็เป็นกระสอบกระสอบแล้วครับ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
เออ แล้วก็เอาลงอันนั้น
ในการเลี้ยงดูของพระเจ้าเด้อครับ อันนี้ก็ตั้งแต่มานี่ก็กินบ่เซาเด้อครับนี่ <laughs> หัว <laughs> กิน โอ้ พุ่นนะ เอาทางพุ่นก็กิน โอ้ ขอบคุณพระเจ้าในการเลี้ยงดูของพระเจ้าครับ เอาจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรครับพี่น้อง